สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะพามาทำมงกุฏดอกไม้จากสีทาเล็บ ไปดูกันเลยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ก็เอาถ้วยมาใบหนึ่งแล้วก็ใส่ข้าวเข้าไป สำหรับเวลาเราทาสีเสร็จแล้วก็จะเสียบไว้ เพื่อให้มันแห้งนั่นแหละ สีทาเล็บแล้วก็ลวด เส้นเล็กๆที่มันดัดได้นะ ครีมดัดลวด ปากกาหรือดินสอทรงกลม สีทาเล็บ ไปดูวิธีทำเลย ตัดลวดประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะ แล้วก็ทำตามคลิปเลยจ้า แล้วก็หมุน สัก สามสี่ รอบนะ สองสาม รอบ อย่าหมุน อย่าหมุน อย่าหมุนเยอะ ถ้าหมุนเยอะแล้วเดี๋ยวมันขาด เพราะลวดมัน มันอ่อนมาก มันนิ่ม อุ๊ย ต้องใจเย็น เราจะม้วนกี่กี่กลีบก็ได้นะ สี่กลีบ ห้ากลีบ หกกลีบ เจ็ดกลีบ แล้วแต่เรา แล้วแต่ความชอบของเรา แล้วก็ต่อไปเราจะมาจับกลีบ แล้วแต่เราจะชอบแบบไหน กลีบเล็กกลีบใหญ่ กลีบเรียว กลีบเป็นเหลี่ยม ทำได้หมด นี่จะสาธิตให้ดูหนึ่งแบบเนาะ ก็หมุนอีกสัก สามสี่ รอบ หมุนด้วยมือเปล่าเรานี่แหละ แล้วก็เราจะใช้ครีม กดให้มันตรงปลายเป็นสี่เหลี่ยม เป็นเหลี่ยม เป็นหัวตัด อ่ะ พูดง่ายๆ เป็นหัวตัด ทำอันนี้ต้องใจเย็นๆ ต้องมีเวลา เวลาว่างๆ หาเวลาว่างๆ มาทำ หลังจากนั้นก็พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะเอา นี่แหละ ปากกาเอามาม้วนให้กลีบมันโค้งนิดนึง แต่อย่าโค้งเยอะ ถ้าโค้งเยอะแล้วเดี๋ยวเวลาเราใช้สีทาเล็บทาลงไปเนี่ยมันจะ มันจะยากนิดนึง มันจะลำบากนิดนึง ไปต่อไปขั้นตอนต่อไปเรามา ขั้นตอนต่อไปเรามาทากันเลย ลงมือทาเลย ใช้สีทาเล็บทา อันเนี้ยต้องใช้ความอดทนมาก ต้องใจเย็นๆมากๆ กว่ามันจะจะติดได้นะนะ คือเราพยายามจุ่มให้มันชุ่มๆ แต่ที่ทำเนี่ยบางทีเราก็ลืมไปว่า จริงๆแล้วเราต้องจุ่มดอกใบนึงก็จุ่มทีนึง อะไรเงี้ย มันจะติดง่าย ต้องใช้ความอดทนสูงจริงๆ แต่ว่าทำเสร็จออกมาแล้วมันก็ก็สวยนะ สวย ใจเย็นๆ ค่อยๆทำ ฝึกสมาธิไปในตัว นั่น พอทำเสร็จแล้วมันก็ยังกลีบแตกอีกนะ ปัดไปปัดมา อืม สำเร็จ แล้วเราก็เอาไปวางไว้สัก รอให้มันแห้งอะเนาะ สักชั่วโมงสองชั่วโมงเอาให้มันแน่ใจว่ามันแห้งละ ที่เรามั่นใจว่ามันแห้ง อ่ะ อีกสีหนึ่ง สีเหลือง ถ้าถ้ากลีบเล็กๆอ่ะ มันจะจะทำง่ายกว่ากลีบที่มันแบบใหญ่ ถ้ากลีบใหญ่ๆเราจะทำยาก อาจจะทำให้ โอ้ย ไม่ทำไม่เทิมละ อะไรอย่างนี้ เราต้องทำกลีบเล็กๆ จะมีกำลังใจ อ๋อ ทำต่อ ปัดไปปัดมาปัดไปปัดมา หาอะไรมาลองลองพื้นด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่ามันพอมันเยิ้มมากๆแล้วมันก็จะหยด เนี่ยเลอะเทอะได้ แล้วก็หาอะไรมาลองซะหน่อย โอ้โห กลีบสุดท้ายนี่ยากจัง นี่ เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ไปทำที่เหลือให้มันเสร็จก่อน แล้วทีนี้ก็อ่ะมา อันนี้เราก็จับลวดสัก ลวดอันนี้ลวดเส้นใหญ่หน่อย แล้วเราก็มาทำให้มันโค้งๆเพื่อความสวยงามนี่แหละ โค้งขึ้นโค้งลง โค้งขึ้นโค้งลง แล้วก็ นี่ ม้วนแบบนี้เลย ม้วนไปเรื่อยๆจนหมดนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เสร็จแล้วเป็นแบบนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย